วันนี้เราได้พบกับวัตถุลึกลับที่มาจากนอกโลก แต่เหมือนกับว่าพวกมันไม่ได้มาอย่างเป็นมิตร เราจะเอาชีวิตรอดไปได้ไหม ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ
ไปไหนอะ
อยู่ไหนอะ ข้างหน้านี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราได้รับข่าวมาว่ามีวัตถุลึกลับนอกโลกนะครับได้มาลงจอดบนพื้นโลก
เฮ้ย
เราเป็นทหารนะอันนี้ดูรถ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 เพื่อคนไม่เชื่อไงนี่ขับรถทหารมา
รถ อ่า อันนี้คือรถทหารเลยนะ
ใช่คือเราอยู่ใกล้จุดที่ว่าวัตถุลึกลับนอกโลกอ่ะมันลงมานะครับ
อ่า
เขาเลยส่งเรามาสำรวจนะครับทุกคนนะ
อ่าโอเคว่ามันตกกลางป่าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ด้านขวาถ้าดูมันจะมีเรดาร์อยู่เห็นไหมทุกคน
อ่าอ๋อเอาไว้ดูว่าแบบเออมันอยู่ตรงไหน
ใช่ว่าเออว่าว่าวัตถุลึกลับอันนั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์
อ๋อ น่าจะเป็นทีมงานของเราครับ
อ่าโอเค
เขาน่าจะได้รับเออแจ้งเตือนเหมือนกันว่ามีวัตถุลึกลับนะ
อ่าโอเค
เหมือนกับว่าเขากำลังจะไป โอเคเราน่าจะตามเขาไปนะเหมือนในเรดาร์เหมือนกันเลย
อ่า อ่าโอเค
โอเค ฉันกำลังตามนายไปเพื่อนไม่ต้องห่วง
โอเคฉันกำลังวิ่งตามไปโอ้โหโคตรช้าเลย
แต่นายทำไมนายไม่มารับฉันสักหน่อยล่ะเพื่อนเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ถ้านายรับฉัน <laughs> โอ้โห
ให้นายเดินอย่างเดียวเลย
ย่ำต๊อกเลยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ดูดูในเรดาร์เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมันไม่ได้มีแค่จุดเดียวว่ะทุกคน
ใช่เหรอ
เออเฮ้ยมันมันเหมือนมันเคลื่อนที่นะ
มีหลายจุดด้วยเหรอ เออเหมือนมันขยับตลอดเวลานะ
ถ้าทุกคนดูทุกคนสังเกตดูนะมันจะเคลื่อนที่เว้ย
นี่ทางด้านขวานะทุกคนเขียวๆอ่ะ
โอเค ตอนนี้ผมกำลังตามเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วกันนะ
เข้าป่าแล้วตอนนี้
ไปตอนนี้ขอเข้าไปในป่าก่อนครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็วิ่งตามมาทันแล้วนะครับนะ
อ่าโอเคนี่อยู่ข้างหน้าเลย
เหมือนกับว่าเขากำลังเจออยู่นะครับนะทุกคน
อ่า
เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้แสดงว่า
มันก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
ใช่แหละวัตถุลึกลับจากนอกโลกน่าจะอยู่แถวนี้แน่นอน
เออผมไม่อยากรู้เลยว่ามันคืออะไรนะ
โอเคไม่น่าใช่อุกกาบาตนะผมคิดว่า
อ่าเออ
น่าจะเป็นอย่างที่ทุกคนคิด
มันคือ
มันก็คือ
คือ
ซุนโกคูที่มาจากดาวนาแม็กไงล่ะ มาพร้อมกับพวกซุปเปอร์ไซย่าไม่
<laughs> อ่า
ไม่ใช่ละโอเคทุกคนไปเฮ้ย
ไม่ใช่เอาไปเรื่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนใกล้ถึงแล้วอ่ะ
เหมือนมันมีเขาเรียกอะไรอะทุกคนเหมือนเป็นสัญญาณรบกวนป่ะ
สัญญาณ สัญญาณเออ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แสดงว่ามันน่าจะต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอ่ะ
เออเพราะว่าเหมือนว่ามันส่งคลื่นสัญญาณรบกวนมาด้วยนะ
เออ
ตรงนี้เหมือนกับว่ามีสัญญาณดังขึ้น
เออใช่ใช่ใช่
สัญญาณมันดังขึ้นทุกคน
แถวนี้เลยใกล้ๆเลย
ข้างบนยังโอเคอยู่ไหมนายที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์น่ะ
เออ
นายยังโอเคเฮ้ย ได้ยินไหม
เสียงอะไร
เฮ้ย
อุ้ยสัญญาณโคตรดังอ่ะ
มันน่าจะอยู่ โอเคฉันกำลังไปเพื่อนใจเย็นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย แสงอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮลิคอปเตอร์ กำลังจะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันพลิกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
ฮอล
เฮลิคอปเตอร์มันระเบิดไปแล้ว
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมว่าไอ้ที่มาจากนอกโลกมันน่าจะไม่เป็นมิตรกับเราแน่เลย
เออจริงดูมันทำลาย
Can anyone hear me?
อ่ะ
มีใครได้ยินฉันไหม
Over.
เออ
ตอนนี้เหมือนกับว่าเราอยู่คนเดียวทุกคนเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ระเบิดไปแล้วครับ
เออ มีเรา เหลือคนเดียว
Can anyone answer?
มีใครได้ยินฉันช่วยตอบฉันหน่อย
เออตอบหน่อยสิ
ไม่มีใครเลยทุกคน ที่นี่มันเงียบ
เก็บ
เขาบอกว่ามันมืดโอเค
กด N โอ
เราสามารถเปิดเออ
้ Night vision
night vision ได้นะครับนะ
ทำให้แบบมองได้แบบดีขึ้น
ในที่มืด
เออ
ตอนนี้ผมตัดสินใจยังไงเราก็ต้องไปดูอ่ะ
เออ
เพื่อเราจะได้รายงานหัวหน้าของเราได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเฮลิคอปเตอร์ลำนั้น
เออ เฮ้ย
อุ้ยทุกคน
โอ้แถวนี้เลย
เหมือนกับมี เฮ้ย ทุกคน ดูกวางตัวนี้ดิ
เหมือนโดนแบบตัวอะไรแบบ
มันโดนอะไรอ่ะ
ดูดิดำๆอ่ะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ดูกวางมันเหมือนมันติดเชื้อไปแล้วว่ะ
เออ ดูดิเต็มโอ้โห้
โอ ไส้ไหลเป็นสีดำเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
ได้ยิน
ไปทางไหนอะ
เราต้องตามเรดาร์ไปปะ
โอเค ผมเปิด night vision อีกครั้งหนึ่งนะ
โอเค เขาบอกมันอยู่ทางขวาขวา
ทางขวาเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนเห็นไหม
เฮ้ยอะไรสว่างสว่างตรงนั้นอ่ะ
อย่าบอกนี่เลยดูถ้าดูตามเรดาร์นะครับ
โอ้ย นี่อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละทุกคน
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ โอ้โหโคตรใหญ่อะใหญ่มาก
อุ้ย
พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย
เออ
เฮ้ยเหมือนมันยังหมุนอยู่นะทุกคน
เออ
เราอาจจะต้อง
โอ้ย
ไปรายงานหัวหน้านะครับมันเป็นไปไม่ได้
เออไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวดูในเรดาร์
เฮ้ยอะไรข้างหลัง
อะไรแดงๆวะทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเราโดนสัญญาณรบกวนเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยหรือมันรู้แล้ว
เออมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เปล่า
แอบก่อน
โอ้ย
เฮ้ย ทุกคนหรือมันรู้ตัววะ
เออเหมือน
เนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เหมือนมันมี มากกว่าหนึ่งตัว
เออเหมือนมันมีเยอะเลยอ่ะ
เหมือนผมดูอยู่ตอนนี้มีประมาณ สี่ตัวห้าตัว
สี่ อยู่รอบๆเราปะ
อยู่รอบๆเราทุกคน อย่าบอกว่ามันออกมาจาก
มันออกมาจากไอ้นั่นนะออกมาจากยานอ่ะ
เออมันออกมาจากยานเหรอวะ อยู่ใกล้เรามากเลยอะ
เออ อยู่ไหนอ่ะ
เหมือนมันอยู่แถวนี้เลย
เปิด night vision ได้ปะ
โอเคหู night vision ก็มองไม่ค่อยเห็นว่ะ
เออ
โอเคทุกคน ผม
ฉันจะกำลังจะเดินไปหา
เฮ้ยยานมันยังเหมือนมันหยุดนิ่งปะ
เออใช่เหมือนมันมืดไปแล้วมันดับไปแล้วอะ
เหมือนกับว่าถ้าผมดูในเรดาร์ ถ้าทุกคนดูนะเหมือนมันอยู่
แถวนี้เลย
เหมือนอยู่ข้างหน้าเราเลย
เออ
อยู่ไหนวะ
เออมันแอบอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะ ข้างหน้านี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเหมือนเราไม่รอดทุกคน
โอ้
โดนเอเลี่ยนจับไปแล้ว
โอ้ยโดนกินให้
โอเคตอนนี้ตัดภาพมาที่เราเป็นนักข่าวนะครับทุกคน
อ่า
สำนักข่าวช่องหนึ่งนะครับหรือที่เรียกว่าหนึ่งนิวนะครับนะก็เป็นนักข่าวตอนนี้เราได้รับรายงาน
โอเค อ่า <chuckles> อ่า
จากเจ้าของฟาร์ม
อ่าว่าอะไรครับ
ว่าเขาเห็นวัตถุประหลาดบินผ่านบ้านเขาไปวุบวับวุบวับแล้วมีแสงด้วย
เฮ้ย
เห็นมาห้าคืนแล้ว
โอ้โห
แล้วพวกลูกเจ้าของฟาร์มอ่ะเขาบอกเราว่าเขาเห็นใครไม่รู้เดินไปเดินมาอยู่นอกหน้าต่างครับ
เฮ้ย
ก็เลยเราก็เลยต้องมาทำข่าวที่นี่นะครับที่
อ่าโอเค
เฮ้ย ทุกคน
มันเป็นอะไรอ่ะเป็นแบบ
เอาดีอะ เหมือนเป็นดาวนะครับ
เออใช่ใช่
แต่ผมคิดว่ามันมันมันสว่างเกินไปหรือเปล่า
เออดาวมันสว่างมากเลยดันมันสว่างกว่าดวงอื่นด้วยอะทุกคนดูดิ
มีอยู่สามอันหน่อยทุกคน โอเค ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อกันที่นี่แล้วกันนะ
อ่า
ที่เชอร์แมนเฮาส์ครับทุกคน
โอเคอ๋อ
นี่คือบ้านนี้แหละที่เขาเออแจ้งเรามานะ
โอเคครับ
เราเลยมาทำข่าววันนี้ครับ
โอเค
เขาเป็นฟาร์มนะครับทุกคนนะปวกปลูกปลูกไม่ใช่ปวก
อ่า <chuckles>
ปลูกแบบข้าวโพดครับ
อ่าบุกไล่ทำไร่เลย
อันนี้คือ นี่ไร่ข้าวโพดเขา
อ่า
โอเค เขาชื่อเออคุณอะไรนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนใครหักข้าวโพดเลยอะ
เออไปไปรีบเข้าไปดีกว่า
โอเค เขาน่าจะอยู่ไหมเปิดไฟอยู่แต่เรามาตอนดึกไง
เออ
ขอโอ้โห
โอ้โหตกใจหมดเลย
โอ้โห อันนี้คือ
หุ่นไล่กาครับ
หุ่นไล่กามันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ไล่กาเดียวน่าจะไล่คนด้วย
เออ <chuckles>
โอเค เดี๋ยวเราลองไปเออสำรวจที่บ้านเขากันนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มีใครอยู่ไหมอ่ะ
ไม่มีคนอยู่แต่ไฟเปิดเอาไว้ว่ะทุกคน
เออ
มีโน้ตนะครับนะ เขาเออเขียนโดยมิสเตอร์ฟ็อกนะครับนะเขาบอกว่า
อ่า
เออเหมือนเกิดบางอย่างที่ร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับนะเหมือนกับว่าลูกเขาได้หายตัวไป
อ่า ใช่แล้วก็ภรรยา
ภรรยาก็เลยไปแจ้งเหมือนว่าไปขอความช่วยเหลือในเมืองนะครับ
อ่าโอเค
ซึ่งตัวเขาและลูกชายก็ได้เข้าไปดูในฟาร์มนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าใครเห็นแบบกระโดดกระโดด
อ่า กระโดด <chuckles>
กระโดดนัดกระดาษโน้ตอันนี้ก็คือยังไงก็ขอให้ปลอดภัยนะครับนะโอเคถ้าตำรวจเห็นก็
กระโดด อ่า
โอเคกระโดดนัดเลยกระดาษโน้ต
<chuckles> กระโดดน้ำ
โอเคทุกคนหลังจากที่พูดผิดไปแล้วแล้วก็เหมือนเขาไม่อยู่ที่นี่นะ
<chuckles> เออ
ยังไงเดี๋ยวเราลองสำรวจ หยิบ
บอก ไม่ทำงาน
เออเหมือนโทรศัพท์ที่นี่ใช้งานไม่ได้เหรอทุกคน
เออ
แล้วเหมือนได้เสียง
เฮ้ยอันนี้
อันนี้จะเป็นรูปครอบครัวเขานะ
เฮ้ย
อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับ
สี่คน อ๋อไปเดินป่าด้วยเนี่ย
นี่เขาชอบเออน่าจะชอบปีนเขาพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะ
อ่าแคมปิ้งแคมปิ้งครับ
โอเค ยังไงขอขอขอสำรวจก่อนแล้วกันนะ
เปิดไม่ได้
โอ
โอ้้
มีข่าวเกี่ยวกับวัตถุลึกลับด้วยนะครับ
อ่า
น่าจะเป็น ยู เอฟ โอ แน่นอน
โอเค
เราได้รับข่าวนี้เราเลยต้องมาสำรวจหน่อยนะทุกคนนะ
มามาทำข่าว
มาทำข่าวหน่อย โอ
อันนี้เป็นห้องลูกนะผมว่า
้ น่าจะใช่ใช่ใช่สีชมพูเลย
แล้วเด็กไม่อยู่ด้วย ผมว่าเขาน่าจะย้ายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยทุกคน
เออ
ไหนดูดิอันนี้หมาเขาเหรอ
เฮ้ยมีหมาด้วยเหรอ
เขาเลี้ยงหมาด้วยทุกคน
เฮ้ย
ก็คือเออ Sherman Family
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเขามีข้อมูลเกี่ยวกับพวกเอเลี่ยนเหมือนกันนะ
เออ
เหมือนเขาค้นหาข้อมูลพวกนี้เหมือนกันครับทุกคน
ต้องสืบอะ
นี่ไง
โอ้ยนี่ไง
เหมือนเขาเคยเห็นแล้วแล้วเขาก็เลยแบบวาดรูปเอาไว้นะสเก็ตรูปแล้วนี่น่าจะเป็นยานที่เขาเห็นแน่นอน
อ่า โห
เฮ้ย เราต้องถ่ายเหรอ
Take a photo อ๋อ
เราต้องถ่ายอันนี้เพื่อไปทำข่าวนะครับทุกคนนะ
โอเค
โอเค เรียบร้อย ข้างนอก อุ้ยเอาจริงๆน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
หลอนนะ มีอะไรไม่รู้
ไม่รู้ว่ะ
เนี่ยอันนี้คืออะไรอะ
อันนี้น่าจะเป็นกระดาษโน้ตของเขาเอง
โหยเขียนไว้อะไรเยอะเลยนะ
น่าจะเป็นเออเรื่องราวเกี่ยวกับเอเลี่ยนนะ
อ่าโอเค
โอเคทุกคน ลองไปสำรวจห้องอื่นๆก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นห้องลูกเขาอะ
อ่าโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
มีวิทยุด้วย
walkie talkie
ใช่แต่เหมือนก็มันสัญญาณมันไม่ดีนะ
เออ
โอเคอันนี้อะ
ขาขาไหนหาย
นี่น่าจะเป็นรูปสาวเขาไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีกระดาษโน้ตว่ะ
อืม มันเป็นห้องของลูกสาวของฉัน เขาบอกว่าตอนตกดึกจะได้ยินเสียงแปลกๆแล้วก็เวลาฉันเข้ามาก็อะไรอะ
อ่า
เวลาฉันเวลาฉันเดินเข้ามาเขาจะไม่อยู่บนเตียงแล้วก็หน้าต่างจะถูก
หน้าต่างก็จะเปิดออกใช่ไหม
เออ
โอเค มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ
โอ้
อุ้ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
เออ
ตอนนี้ข้างนอกมันมีแสงสว่างครับ อุ้ย อุ้ย แล้วไฟในบ้านดับหมดเลย
เออ
ขอดูรูปนี้ก่อน
เนี่ย
อันนี้เป็นรูปที่ลูกสาวเขาวาดเอาไว้นะครับ
เหมือนหมาจะไปเห่า
หมาไปเห่าเอเลี่ยน
อืม
แล้วอยู่ดีตอนนี้คือไฟดับแล้ว
เอองงเลย
วิทยุก็ยังไม่ได้ยินเสียงเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เหมือนมันมีคน เดินเสียงตึบตับตึบตับอยู่บนหลังคาทุกคน
เออ
เราต้องเงียบที่สุด ไหนๆเราโอ้โหทุกคนผมคิดว่าเราเราไม่น่าจะทำข่าวที่นี่แล้วผมว่าเรากลับดีกว่า
เออ ไปกลับดีกว่าครับ
กลับจากที่นี่ดีกว่า
จะออกไปเลยเหรอ
ออกได้ไหม เฮ้ย
ตอนแรกประตูนี้มันยังไม่เปิดนะ
ใช่แล้วดู มันมีทีวีเปิดไว้อยู่อ่ะทุกคน
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรพวกโอ้ผลกระทบเหรอ
อ่า
อยู่ดีก็สัตว์ก็ล้มตาย โอ้ my god
โอ้โห
มีวิทยุที่มันเปิดอยู่เอ้ยไม่ใช่วิทยุทีวี
อ่า
ขอดูหน่อยดิ
อ่าเราใส่เทปเข้าไปครับ
มันคือเทปอะไรอ่ะ เดี๋ยว
นี่คือใครอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นแฟนเขานะ
เออเขา
แฟนของเจ้าของฟาร์มเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเขา
เหมือนสติหลุดอ่ะ
เออออกไปยืนข้างหน้าครับทุกคนหน้าบ้าน
เออ
แล้วมองจ้องมองจอง
จ้องจ้องมอง
จ้องมอง จ้องมองบนท้องฟ้า
<laughs> อันนี้เหมือนน่าจะละเมอหรืออะไรหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ดูเขาลืมตาอยู่นะดูดิทุกคนเหมือนเขาไม่ได้ละเมอว่ะ
เออ แสดงว่ามันต้องมีอะไรอยู่ข้างบนแน่เลยครับ
เวลาตีหนึ่งยี่สิบสามครับตอนนั้นน่ะ
โห คือดึกเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขากอเทปนะคือเวลาผ่านไปแล้วแต่เขาก็ยังยืนอยู่ที่เดิม
เออ เออ
ไม่รู้เขาไปยืนรออะไร ดูดิ
เขาก็ยืน
ไม่ได้ใส่ชุดอะไรด้วย
แล้วยืนนานมากเลยนะ
ตอนนี้ตีสองแล้วผ่านมาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วทุกคน
ยังยืนอยู่เลย
ใช่เหมือนกับเขากำลังรออะไรบางอย่างสามชั่วโมงผ่านไปครับ
เออ
แล้วสัญญาณก็ขาดหายไป
ตอนตีสี่นะ เฮ้ย
เฮ้ย ที่ฟาร์มนี้
อาจจะโดนสะกดจิตหรือเปล่าหรือยังไง
มันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ผมว่าเราได้น่าจะได้ ได้ข่าวอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมีโน้ตอีก
มีกระดาษโน้ตอีก อุ้ยอะไรอะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ดูสิคืออะไร
เดี๋ยวนะ
ฮะ
โอ้ นี่ไงเหมือนกับว่าเขาเอเลี่ยนอ่ะ ได้ฝังชิปเอาไว้ไว้ในตัวเขา
โอ
แล้วเขาก็ได้เอามันออกมาครับทุกคนโดยใช้มีดอันนี้ผ่าออกมา
้ เฮ้ย
เฮ้ย โอเคเหมือนกับว่าเราน่าจะได้แบบ
ชิ้นส่วนสำคัญ
เออข่าวแล้วยังไงผมว่าเราเราเรากลับเลยดีกว่า
เออ ครับรีบกลับดีกว่าเลย
ออกจากบ้าน อีกแล้วอะ
มันเป็นอีกแล้ว วิ่ง
เหมือนหูวิงอะทุกคน
อะไรอ่ะ
อะไรที่มันผ่านไปเมื่อกี้ อุ้ย แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนกันใช่ไหมอะไรเวฟๆอะ
เห็นเห็นเห็นเลย
ขาวๆอะ
เฮ้ยตอนแรกมีสาม
ใช
ตอน่นี้มีประมาณห้าเฮ้ยดูข้างบนดิ
อ๋อไม่ใช่อันนี้
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้ไฟเฮ้ยดาวมันมีเพิ่มได้ไงวะทุกคน
ตกใจ เออตอนแรกมี ตอนแรกมีสาม
ตอนมีสาม เนี่ย มีสามแล้วตอนนี้
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
มันไม่ใช่ดาวแล้วทุกคน
เออ
มันคือยานเอเลี่ยนแน่นอนเลย
โอ้แล้วมีห้าโอ้โห
หุย
เฮ้ยแล้วนี่มีเสียงรถด้วยอ่ะ
เสียงรถเราร้อง ผมว่า เรา
รีบกลับดีกว่า
ออกจากที่นี่ดีกว่าครับทุกคน
ไปไปไป
หุย มันเงียบไปแล้วว่ะ
เออ
หือ
อืม
เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
วิ่ง
วิ่งก่อน
วิ่งกลับรถพี่เคย
รถรถรถโอเคทุกคนเรารีบขึ้นรถ
รถ รถ รถรถ
เฮ้ย เฮ้ยมันมีชุดใครมาวางอยู่ไม่รู้อะ
เออ
เหลือแต่ชุดว่ะทุกคน ตอนมาไม่มีนะ
ไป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  เออตอนมาไม่ไม่มีเลย
ขึ้นรถก่อน
ไปขึ้นรถเลย
ขึ้น ขึ้นรถ โอเคแล้วไงต้องสตาร์ทรถเหรอ
อยู่แล้ว สตาร์ทไงอ่ะ
โอเค
โอ้โห
ไม่ติดว่ะ
สตาร์ทใหม่ได้ปะ มีเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ย มันคือ ยู เอฟ โอ
อีกแล้ว
ไม่นะ
ไม่
สตาร์ทดิ
สตาร์ทให้มันติดเร็วๆ
อุ้ยทุกคน
อุ้ย โคตรใกล้เลย
ใหญ่มาก
โคตรใหญ่อะเนี่ย
แล้วมันมาทำอะไรตรงนี้
เออมันมาทำอะไรอ่ะ
หรือว่ามันเห็นเรา
เออมันเห็นแล้วเปล่า
โอ้โห
โอ้
รออยู่เลยเหรอครับ
โอ้ยพี่
เร็ว เร็ว
โอ้ยสตาร์ทไม่ติดอีก
ว้าย
เฮ้ย
โอเคทุกคนแล้วนี่คือเกมตัวอย่างนะครับถ้าเกมจริงมานะครับตัวเต็มมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะครับทุกคนนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะแล้วถ้าใครเคยเจอเอเลี่ยนหรือ
อ่า
ยู เอฟ โอ นะคอมเมนต์มาหน่อยเร็ว
อ่าคอมเมนต์ด้วยนะ
อยากรู้ว่ามีคนเคยเจอไหมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไป
อ่าโอเค ครับบ๊ายบาย